สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศรัตนเกตนะคะ อยู่ห้องคอมพิวเตอร์ธุรกิจขอไข่ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการสร้าง form ซ้อน form นะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ
เราเริ่มกันที่เข้าที่โปรแกรมก่อนนะคะ Visual Studio 2010 ค่ะ แล้วก็กดที่ New Project นะคะ แล้วก็ Windows Application นะคะ แล้วตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ค่ะ เราก็จะใช้ Windows 1 นะคะ กดโอเคค่ะ เราก็จะได้หน้าต่างฟอร์ม 1 ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ขยายให้มันใหญ่ก็นิดนึงนะ แล้วตอนนี้เรามาหาเมนู Step ค่ะ ดึงเมนู Step ใส่เข้าไปค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะตั้งเป็นชื่อว่าอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ ตอนนี้เราจะใช้คำว่าไฟล์ค่ะ แล้วตรงนี้เราก็ใช้คำว่า new จากนั้นนะคะเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้หน่อยนะคะ เราจะหาคำว่า is MDI control เราเปลี่ยนจาก front ให้เป็น to ค่ะ เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำฟอร์ม 2 ค่ะ ก็คือเข้าตรงไอ้ตรงนั้นนะคะ Windows 1 เนี่ยนะคะ แล้วก็ตกใส่ตรง add แล้วกดก็ new item ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดตรงที่ Windows Form ค่ะ แล้วก็กด add นี่ค่ะ เราก็จะได้ฟอร์ม 2 ขึ้นมาแล้วนะคะ คราวนี้เรากลับมาที่ฟอร์ม 1 ค่ะ เรากดที่ไฟล์นะคะ ที่เราสร้างไว้ แล้วก็ดับเบิลคลิกตรง new ค่ะ ที่เราสร้างไว้ เราก็จะได้ตรงหน้าต่างเขียนโปรแกรมขึ้นมานะคะ แบบแรกค่ะ dim MDI form as new form 2 ค่ะ แล้วก็ MDI form dot MDI PARE อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ เนี่ยมันขึ้นแล้วกดคลิกเลยค่ะ แล้วก็เท่ากับมี ก็คือตรงนี้นะคะ คือเราจะให้มันเชื่อมต่อเหมือนว่าเชื่อมต่อกับฟอร์ม 2 ให้มันเด้งขึ้นมาค่ะ ทีนี้ต่อไปเราก็มาที่ว่า MDI form dot show ค่ะ ก็เสร็จแล้วเราก็ enter ลงมานะคะ enter ลงมาเลยค่ะ มันก็วงเล็บมันก็จะขึ้นมาเองนะคะ เสร็จแล้วเราลองรันดูค่ะ แล้วก็กดตรงไฟล์นี่นะคะ แล้วกดตรง new นี่ค่ะ มันก็แสดงตามโปรแกรมที่เราต้องการนะคะ คือฟอร์มมันก็คือเป็นฟอร์มซ้อนฟอร์มอะค่ะ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ